ครับสวัสดีและก็ทักทายแฟนๆ ผู้ที่ติดตามรับชมรับเบิงทาง Facebook และก็ติดตามรับชมรับเบิงทางช่อง TikTok นะครับ มื้อนี้ผมบ่าวอ๊อฟสอนอยากสอนเย็นคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชม วัดพระบาทเวินปลานะครับพี่น้องครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเวินพระบาท ตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับวัดแห่งนี้ก็มีความเป็นไปเป็นมาและก็ มีประวัติความเกี่ยวพัน ทางด้านพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลาอันช้านานเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ บรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นเย็นสบาย สถานที่จอดรถกว้างขวาง บรรยากาศติดริมโขงครับพี่น้องครับ วิวทิวทัศน์สามารถ เบิ่งสามารถชม เหลียวไปเห็นฝั่งลาว อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวครับแฟนๆ และนอกจากนั้นก็ยังมีจุดชมวิวนะครับพี่น้องครับ จุดชมวิวไว้ให้พี่น้อง ยืนชมวิวแม่น้ำโขงอย่างสวยงามเลยทีเดียว มีร้านกาแฟไว้คอยบริการพี่น้องนำครับสำหรับผู้ใดที่ เดินทางมา เที่ยวมาชมนะครับพี่น้องครับบรรยากาศสวยๆงามๆครับสำหรับวัดพระบาทเวินปลาครับพี่น้องครับ สำหรับวัดเวินพระบาทแห่งนี้นะครับเพิ่นก็ได้มีสถานที่ต่างๆนะครับรวบรวมมาไว้ในวัด บ่ว่าสิเป็นบ้านเรือน บ้านเผ่า ไทยกะเลิงนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้ชมให้พี่น้องได้เบิ่ง ความเป็นไปเป็นมาของ บ้านชนเผ่าไทยกะเลิงนะครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศสวยๆงามๆครับบ่าวอ๊อฟได้รวบรวมมาไว้ให้พี่ให้น้องได้ติดตามรับชมรับเบิ่ง และนอกจากนั้นครับเพิ่นก็ยังมีวิหารนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งประดิษฐานของรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทเวินปลานะครับพี่น้องครับนี่ครับสวยงามเลยทีเดียว เป็นรอยพระบาทที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพิ่นได้ประทับไว้ที่โขดหิน แก่งหินอยู่เกาะกลางแม่น้ำโขงนะครับให้พี่น้องได้ ชมให้พี่น้องได้เบิงให้พี่น้องได้กราบไหว้ให้พี่น้องได้มานมัสการกันนะครับสำหรับรอยพระพุทธบาทเวินปลานะครับ เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาได้แวะกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเวินปลาเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็ได้เดินทางต่อนะครับพี่น้องครับเดินลัดเลาะ เรียบไปตามแม่น้ำโขงเพื่อที่จะลงไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเวินปลา ซึ่งอยู่ที่เกาะกลางแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องครับ สำหรับวัดแห่งนี้นะครับเพิ่นก็ได้จัดเตรียม ป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับจังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนครและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่ เข้ามาเที่ยวมาชม วัดแห่งนี้ก็สิได้พบพ้อกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆหม่องเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับหลังจากที่เฮาได้เยี่ยมชมและก็ รู้จักสถานที่ต่างๆ ภายในวัดนะครับ ก่อนที่เฮาจะลงไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาท ซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่ที่เกาะแก่งกลางแม่น้ำโขง เฮาก็จะได้ แวะบูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับซึ่งทางวัดเพิ่นได้จัดเตรียมไว้ให้ สำหรับผู้ใดที่เดินทางมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ และนี่ก็เป็นทางลง ที่จะ ลงไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาท ซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่เกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องครับ เลี้ยวไปก็จะอยู่พุ่นละครับแฟนๆครับพูนเห็นบ่ครับพี่น้องครับยอดธงปลิว เวินๆอยู่พุ่นนะครับพี่น้องครับ นั่น และนี่ก็เป็นองค์ปู่พญานาคนะครับ ซึ่งเพิ่นคอยดูแลและก็ปกปักรักษาทางขึ้นทางลง ผู้ใดที่จะลงไปกราบนมัสการกะ จะลงไปบันไดนี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับช่วงหน้าฝน หน้าฤดูน้ำหลากน้ำหลายนะครับ น้ำก็จะท่วมไปเบิดเลยนะครับพี่น้องครับน้ำก็จะท่วมอยู่ขึ้นมาถึงพี่ละบันไดพี่ละนะครับนี่ครับหาดทรายหลังจากที่น้ำบกน้ำลดน้ำแห้งลงแล้วนะครับ เฮาก็จะได้ เห็นบรรยากาศเกาะแก่งหินนะครับเป็นเวิ้นเป็นเวิ้นเป็นเวิ้นไปนะครับซึ่งเป็นที่ไปที่มาของคำว่าเวินพระบาทนะครับแฟนๆครับ หลังจากที่เฮาลงมาฮอด ก้น กลางแม่น้ำโขงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเฮาก็จะได้ย่างต่อไป โดยการย่างบนสะพาน นะครับสะพานนี้ ทางวัดเพิ่นก็ได้จัดสร้างขึ้นนะครับพี่น้องครับ ไว้คอยบริการให้พี่น้องสำหรับผู้ใดที่เดินทางมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาท เวินปลาแห่งนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่เราเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุญาตเยี่ยมชมบรรยากาศโดยรอบสากลครับ นี่แหละครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับเกาะแก่งหิน นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่กลางแม่น้ำโขงเลยทีเดียวนะครับวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามครับแฟนๆครับ นี่แหละครับ รอยพระพุทธบาทเวินปลานะครับ นี่ครับ สำหรับรอยพระพุทธบาทเวินปลาแห่งนี้นะครับความเป็นไปเป็นมาโดยย่อนะครับ โดยย่อเลยทีเดียวนะครับบ่าวอ๊อฟกา ขออนุญาตนำเรียนเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับรอยพระพุทธบาทเวินปลาแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ครั้งสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้เสด็จผ่าน มาทางนี้นะครับโดยเพิ่นเสด็จไปที่พระธาตุอิงหังซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาวนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้เดินทางผ่านมาทางนี้นะครับและก็เห็นพญาปาปากคำนะครับเพิ่นได้ ขอให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่เกาะแก่งหินแห่งนี้นะครับเพื่อที่เป็นของที่ระลึกและก็ให้พุทธศาสนิกชนให้พี่น้องปองปายให้ ไทบ้านเฮานะครับได้กราบนมัสการได้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นะครับพี่น้องครับ สำหรับพระธาตุเวินพระบาทแห่งนี้นะครับก็ซึ่งตั้งอยู่บ่ไกลจากสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่3นะครับ ซึ่งเป็นสะพาน เชื่อมต่อระหว่างแขวงคำม่วนนะครับกับจังหวัดนครพนมนะครับพี่น้องครับ วิถีชีวิตชาวบ้านในละแวกนี้ก็อยู่กับการ หาปูหาปลาหาอยู่หากินในลำแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับหลังจากที่เฮาเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆงามๆและก็เยี่ยมชมวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่ของน้องชาวบ้านเวินพระบาทแห่งนี้ พร้อมกับวิวทิวทัศน์ โดยรอบนะครับสวยงามตะการตาเลยทีเดียวครับพี่น้องครับคุณครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นี่ก็เป็น สถานที่ที่พี่น้องเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหญ้านะครับตามริมแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ ผิดตกบกพร่องประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นำนะครับ เวลาเบิดเวลาอำลาพาจากพี่จากน้องไปสักก่อนครับคลิปนี้ คลิปหน้าบ่าวอ๊อฟสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งใดนั้นนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวทีมงานผู้สร้างคลิปแน่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ